ความเคลื่อนไหวคีเลียน เอ็มบัปเป้สตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เหลือสัญญากับทีมถึงแค่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตกเป็นข่าวว่าจะแจ้งลาเปแอสเชหลังจบซีซั่นเพื่อให้เป็นอิสระต่อการเลือกสโมสรใหม่ ก่อนหน้านี้แข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลโดยสื่อรายงานกันไปในทางว่า เอ็มบัปเป้หวังย้ายไปค้าแข้งเนื่องจากอยากตามรอยไอดอลอย่างเธียรี่ อองรี ล่าสุดชูเลียงโลรองนักข่าวชาวฝรั่งเศสรายงานว่าเรอัลมาดริดยังคงเป็นหนทางอันดับหนึ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเอ็มบัปเป้ แม้นักเตะหรือเอเย่นส่วนตัวยังไม่ได้ยืนยันจากปากตัวเองเลยก็ตามถึงการย้ายทีม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง